เก็บแล้ว เออ สวัสดีเพื่อนเพื่อนๆวันนี้เราพามาเที่ยวจันทบุรี เราจะพาเพื่อนๆมาขึ้นเขาคิชฌกูฏกัน มาได้ทั้งแบบรถส่วนตัวและนั่งรถประจำทางเลยนะ แต่ปีนี้ขั้นตอนจะเยอะนิดนึงสำหรับคนที่ขึ้นเขาต้องจองออนไลน์มาด้วยนะคะ วิธีการจองออนไลน์ง่ายนิดเดียวโหลดแอปนี้เลยจ้า พอเพื่อนๆสมัครกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเปิดมาหน้าแอปประมาณนี้นะสำหรับมาขึ้นเขาคิชฌกูฏให้เข้าไปที่อีเวนต์ค่ะ พอเข้ามาแล้วก็สามารถกดเลือกได้เลยว่าจะขึ้นรถหรือว่าเดินนะคะ ตอนแรกเราก็ว่าจะเดิน แต่ถ้าเดินขึ้นต้องเดินลงด้วยนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นขึ้นรถขาลงได้นะคะ ถึงแล้วค่ะสำหรับคนที่เอารถมาเองให้จอดที่วัดพวงนะคะ สวัสดี ถึงแล้วลมแรงมาก โอ้ยบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆ ไปไหม คือแบบแสงสวยมาก เอาเปลี่ยนสิ สวยมากเลยแสงสีส้ม สวยสดใสแล้วก็คือแบบ ลมเย็นมาก อันนี้คือบรรยากาศที่วัดนะ จุดแรก ก็คือเพื่อนเรากำลัง เปลี่ยนรองเท้าอยู่เพิ่งนึกขึ้นได้ เราไปก่อนนะ เราก็จะมาที่จุดตรงก่อนนะ อืมอันนี้เป็นจุดคัดกรองแรกนะคะ ก็คือมี มีวัดอุณหภูมิ แล้วก็ต้องติดสติกเกอร์ด้วย
ค่ะ เขียนชื่อนะคะ
อ่า
ได้จองคิวมาไหมคะ
จองเรียบร้อยแล้วค่ะ คัดกรองแล้วนะคะ ไปหาอะไรกินปะเนี่ย
มึงร้านที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันจะเปิดประมาณจำได้ไหมร้านที่ข้าวหมูแดงใช่ไหม
เพราะว่าจองคิวไง ถูกปะ
บางคนมันไม่ได้เอา
อ่าใช่ สิ่งสำคัญเลยผล เอ ที เค นะ แสงสวยมากสีส้มแบบ คือแบบอุ้ยแสงสวยมาก เนี่ยอารมณ์แบบว่าแบบถ้ามีแบบบ้านล้านนานี่ใช่เหนือเลยอะ แสงสีส้มเนี้ย ของฝาก แต่ใครฝากรบกวนฝากตังค์ด้วยนะ <laughs> เนี่ยเจ๊ ไลฟ์สดดิมีใครรับหิ้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อารมณ์แบบเหมือนแกร็บทำบุญอย่างเงี้ยเหรอมึง นี่เลยค่ะ จุดแรกวัดพลวง แล้วเราขึ้นเลยนะ ไข่ต้มไง ไข่ปิ้ง ไปปะ อืม เสบียงที่สามารถติดไปได้ ใช่ไหมคุณยายเสบียงที่สามารถติดขึ้นไปแล้วแบบอร่อยเลยค่ะ อุ่นๆเลยไหมคะ
อุ่นอุ่นเอาเลือกเอาที่อุ่นให้
อืม
อย่างเงี้ยยังไม่อุ่น
อืม อุ๊ยมึงปวดขี้ ปวดขี้ มาแล้วว่ะ เฮ้ยญาติกูเรียกแล้ว เออเออเดี๋ยวกินข้าวเสร็จขี้เลยเนาะ เนี่ยพี่เขาแจ้งแล้วนะ
แต่ว่า
ประชุมเพลิงแล้วเหรอ เกิดอะไร
เขาไม่แยก
เดินก็คือเดิน
เดินเดินเครื่องคือเดินขึ้นต้องเดินลงด้วย
ใช่แล้วเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย
แต่ว่าถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นนั่งรถอะต้องนั่งรถทั้งขึ้นทั้งลง
เออ
แต่ว่ามันก็ต้องไปเดินไปเดินขึ้นเหมือนกันไปเดินขึ้นตรงจุดที่สองเหมือนเหมือนเดิม
ใช่ไงมันก็ต้องมีเดินอยู่ดี เออ อ๋อ
หรือเราจะนั่งรถขึ้นไปแล้วไปเดินเพราะว่าไม่งั้นอะขาลงเราลงไม่ไหวแน่ๆ
เออแล้วค่อยไปเดิน
เราเดินลงไม่ไหว
เลย
ไม่ไหว
จริง เพราะว่ามันใช
เอ่อ
ก็ได้ก็เอายังไงก็ได้ก็เปลี่ยนเป็นแต่เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นขึ้นรถได้อ่าเปลี่ยนขึ้นรถเนาะ
เออก็เปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นรถคนละสองร้อย
เปลี่ยนเอกสาร
อ่ะประชุมเพลิงเสร็จแล้วไป
อะไรนะ กลับมาอีก ถวายแล้วเขาไปอีเวนต์หรือเปล่า แล้วก็เลือกดูว่าตัวคณะสองขวบ
อ๋อแล้วถ้ามันไม่มีอ่ะ ถ้ายกเลิกแล้วมันไม่มีอ่ะแก เฮ้ยมึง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  แต่ถ้ากดยกเลิกแล้วถ้ามันไม่มีคิวอันนี้อ่ะ
อ๋อ
มีใช่ไหม
ตรงนี้ แต่เรามาเราเราก็เขาก็รู้อยู่แล้ว
A few moments later.
ในที่สุดก็ได้ขึ้นแล้วแก
คือถือถือบัตรที่ไปนี่มาเหรอ อันนี้ทำอะไรวะ
มึงนี่นะ
อ๋อ
อยู่คนเดียว
ทำไมแปะหลายอันดังอ่ะ เออ ไปเยี่ยวก่อนดิ เอาเขาจะขึ้นแล้วเหรอ เหรอไปเข้าก่อนได้ใช่ไหมคะ
One eternity later.
เฮ้ยกูนั่งข้างหน้าด้วยอ่ะอีเด็กทอง
เฮ้ยให้มันนั่งข้างในเถอะ เดี๋ยวมันจะ
โอ๊ย
รถมันจะเท ข้างหน้าต่อเลย จับจับล้อ
Clap. Yo.